ถ้าลูกค้ามี EQ มี cross มีไมค์มี mix การต่อ mix เข้า EQ เข้า cross ต่อเข้า power ต่อยังไง ก็ power มา cross แล้ว cross มา mix นะ วิธีการต่อก็ใช้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ สองเส้นเนี่ย จาก power มา cross ก่อน ไอ้ที่ power มันจะเป็นหัวอย่างนี้ มันไม่มีตัวเลือกนะ เอ็น เค หนึ่งหกห้า จะมีหัวหัวอย่างนี้อย่างเดียว เป็นหัวแจ็คไมค์นี่แหละ ก็ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือทำเป็นทำเป็นกลางแหลม นะ ด้านซ้ายมือทำเป็นกลางแหลม ด้านขวามือก็ทำเป็นเบสนะ sub bass อีกหัวนึงก็ ก็จะต้องเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เป็นตัวเมีย ตัวเมียลูกค้าก็มาเข้าที่ cross นะ เอามาเข้าที่ cross ด้านซ้ายมือเนี่ยทำเป็นเสียงกลางเลย high เนี่ยทำเสียงกลาง นะ ลูกค้าเล่นสองข้างเลยด้านนี้ทำเป็นเบสไปเลยนะ ต่อแบบง่ายๆนะทำเป็นเบสไปเลย low นี้ทำเป็นเบสไปนะ พวกเสียงแหลม เราเราไม่ได้ใช้เราต่อแต่ เรา power ตัวเดียวไง ตัวนี้พวกเสียงแหลมเราไม่ได้ใช้ลูกค้ารูพวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เพราะมันมัน power ตัวเดียวนะลูกค้า ลูกค้าต้องกดปุ่ม ปุ่มพวกนี้ออกให้หมด กดสเตอริโอแค่ปุ่มเดียวนะ เนี่ยปุ่มปุ่มเนี่ยสเตอริโอลูกค้ากดเข้าไปแค่ปุ่มเดียว ปุ่มทุกอย่างเนี่ย ลูกค้ากดให้มันเด้งออกให้หมดแล้วเนี่ยเด้งออกหมดเลยนะ ก็กดแค่สเตอริโอปุ่มเดียวเท่านั้นนะลูกค้าปุ่มเดียวแล้วก็ปุ่มทุกปุ่มออกให้หมดเนี่ย อันนี้ก็จะได้เบส เพราะว่า cross ตัวนี้มันเป็น cross สามทางอยู่ แต่เรามาเล่นแค่แค่แค่สองทางแค่แค่ power ตัวเดียวนะ power ตัวเดียว แล้วจากจาก mix cross เนี่ยมันต้องเล่นกับ mix ฮะ เพราะว่า cross มันเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ มันเพราะ cross มันแค่แค่แยกเสียงกลางเสียงเบสเท่านั้นเอง จาก cross มาเข้า mix เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย สองหัวเลยจะต้องเอาเป็นสองหัวเลยกันนะ ทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่นี่เป็นตัวผู้นะไม่ได้มีเดือยตัวผู้ ที่ไอ้รูเนี่ยรูที่มันเป็นสปริงล็อกนะลูกค้าเสียบเข้าไปเลย รูนี่เหมือนกันเสียบกับสปริงสปริงล็อกนะลูกค้าสังเกตที่มันมีมันมีมันมีกิ๊บล็อกอะนะกิ๊บล็อกเสียบเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวมันกิ๊บล็อกนะ ลูกค้าก็ได้เอ่อเอาจากจาก cross มาเข้าที่ สัญญาณมาเข้าที่ mix ละตัวนี้เป็นตัวเมีย นะไม่ต้องไปไฟสายนะ เนี่ย ตามตามอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะตาม ตามสายตามอย่างนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปไฟสายอย่างนี้นะ เนี่ย ตามแนวมันเลยเนี่ยเสียบเข้าไป แต่ถ้าในกรณีว่าบางทีลูกค้ามี mix อยู่แล้วที่บ้าน ไม่มีที่ mix เนี่ยไม่มีหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ลูกค้ามี mix มีมี mix ของเก่าอยู่แล้ว มันจะเป็นหัวอย่างนี้ หัวอย่างนี้ก็ได้นะลูกค้าหัวอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าอันนี้เป็นหัวนี้ลูกค้าก็มาเสียบเข้าคู่นี้ก็ได้นะ ก็ก็เท่ากับอย่างเงี้ยเออลูกค้าสมมติว่าเอาสองเส้นนี้มาต่อกัน ก็อย่างนี้ก็ได้นะเหมือนกันหัวอย่างนี้ก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่มีที่ mix mix ของเก่าไม่มีหัวนี้ก็ใช้ใช้สายอย่างนี้ก็ได้ แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะเพราะว่ามันต้องเป็นตัวผู้อยู่แล้วอีกข้างหนึ่งนะมีเดือยเนี่ยเขาจะเรียกตัวผู้ ฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมีย อันนี้เรียกเรียกตัวเมียนะตัวนี้ตัวเป็นตัวผู้ที่มีเดือยอะ ที่ที่เฮียต่ออยู่นะที่เฮียต่อใช้อยู่ในโรงงานเนี่ยสำหรับตัวเฮียต้อยต่ออยู่ก็ จาก power มา cross เนี่ย ที่ power มันจะเป็นหัว mono เพราะมันไม่มีตัวเลือกมันจะต้องใช้ตัวนี้ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวเมียเป็น เอ็ก แอล อาร์ ตัวเมียมาเข้า cross นะแล้วก็ จาก cross ไปเข้า mix จาก cross มาเข้า mix ก็คือตัวผู้เนี่ย จาก cross ตัวผู้นะจาก cross ตัวเมีย จากก็มาเข้า mix ต่อไปก็คือ mix mix แล้วต่อ mix นะ mix ก็ต้องมาเข้า อี คิว ก่อนนะไม่ใช่ไปเข้า cross ก่อนไม่ได้นะ mix เนี่ยต้องมาเข้า อี คิว แล้ว อี คิว ค่อยไปหา cross แล้ว cross ค่อยไปหา power อย่างนี้นะจำเพื่อนะเอาง่ายๆ mix mix จาก mix มาเข้า อี คิว แล้ว อี คิว ค่อยไปเข้า cross แล้ว cross ค่อยไปเข้า power ก็จะต่อสาม สามตัวนี้นะ mix อี คิว cross เอาให้ลูกค้าดูก่อนนะเผื่อลูกค้าก็มี power อยู่แล้วก็ ลูกค้าเอา mix เอา mix ไปเข้า อี คิว อี คิว เข้าไปเข้า cross นะเอานะเอา สาย เอ็ก แอล อาร์ นะต้อง เอ็ก แอล อาร์ นะตัวตัวเมียนี่เขาเรียกตัวเมียลูกค้าเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลยนะ เสียบเข้าไปสองเส้นเลยนะ ลูกค้าก็มาเข้า อี คิว ก่อน อี คิว ด้านหลังเนี่ยก็เขาจะมีเอ่อจะมีให้เลือกเหมือนกัน เราเราก็ใช้ เอ็ก แอล อาร์ เลยอันนี้เป็นตัวผู้นะมีเดือยเขาเรียกตัวผู้เสียบเข้าไป นะตามแนวทางสายเลยนะไม่ต้องสายไฟกัน นะ เสียบเข้าไปเลยนะ นังกึกนะอันนี้ก็คือได้แล้วจาก mix สัญญาณมาเข้า อี คิว แล้วนะ จะได้แล้วนะแล้วจาก อี คิว จาก อี คิว นะออกเออออกจาก อี คิว เนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาเข้า cross ที่ อี คิว เนี่ยก็จะมีให้เลือกออกเหมือนกัน ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะแต่เอาสาย เอ็ก แอล อาร์ ดีกว่าสายในหัวนี้นะนะ หัวหัวตัวเมียนะเอามาเข้า เสียบเข้าไปออกนะออกสองข้างเลยนะ อ่าสองข้างเลยนะ แล้วก็มาเข้าที่ cross หัวนี้นะที่ที่ออกจาก อี คิว อ่ะเป็นตัวเมียตัวเมียนะเสียบเข้าไปเลยตัวเมีย ตัวเมียนะอีกด้านหนึ่งเป็นตัวผู้ ด้านเป็นตัวผู้นะ ด้านเป็นตัวผู้ตัวผู้มาเข้า cross เข้าเข้านี่เลยนะเข้าเข้าตัวที่มีสปริงล็อกเนี่ย เข้าเสียบให้ดังกึกเลยนะให้มันดังกึกให้ล็อกเลย อีกเส้นหนึ่งก็มาเข้าตัวตัวที่มัน ด้านนี้นะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีแค่สองรูนั่นเองที่มันมีสปริงล็อกกันนะอย่าง mix mix มาเข้า อี คิว นะหัวหนึ่งหัวหัวหนึ่งเมีย หัวหนึ่งผู้นะ แล้วจาก อี คิว จาก อี คิว มาเข้า cross หัวนี่เมีย อีกหัวหนึ่งตัวผู้นะมาเข้า cross mix มาเข้า อี คิว อี คิว เข้า cross ก็ใช้สายเหมือนกันฮะข้างหนึ่งผู้ข้างหนึ่งเมียนะใช้สายสี่เส้นเนี่ยเหมือนกันเลย อี คิว อี คิว ตัวนี้เป็นสองชั้นสามสิบก้าน สามสิบช่องสามสิบก้าน ราคาก็ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะ ถัดมาก็จะเป็น cross แยกเสียงเขาก็เรียก crossover ก็ สองพัน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทาง เป็น mix นะ mix ตัวนี้ก็ mix แปดช่อง mix แปดช่องก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น ยู เอส บี ได้เชื่อมเอ่อเอฟเฟกได้ เก้าสิบเก้า เสียงนะเอฟเฟกแท้ของแท้เลยนะเอฟเฟกตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาเรียก mix แปดช่อง ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้า สายเนี่ยจะมีสาม สาม สามแบบนะ ข้างนี้ก็เป็นสาย mono สาย mono นะสองข้างเลยนะ ก็เส้นละเส้นละสองร้อย อันนี้ก็คือสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งทั้งตัวผู้ตัวเมีย ข้างเป็นตัวผู้ข้างเป็นตัวเมียนะ เส้นละสามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะสามร้อยห้าสิบ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งตัวตัวเมียข้างหนึ่ง mono ราคาเท่ากันนะสามร้อยห้าสิบ ถ้าสั่งสายแยกต่างหากนะ ไปซื้อซื้อสายต่างหากนะ ไม่ได้ซื้อเครื่องปรุงนะ ก็สายนี่ก็จะมีค่าส่งต่างหากนะ เฉพาะสายนะ